เพชรมนตรีโอ้ยรอคุณหมอจิรศักดิ์เย็บแผลแตกครับโอ้โหวันนี้ ยกสี่เป็นไง
ไปโดนหลอกครับ
ไปพลาดโดนศอกจะมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
โอ้ยมาแล้วนี่
ครับ
ไปพลาดช่วงปลายยกใช่ไหม
พอไปยกแล้ว
โอ้
ไหลเลยครับ
ตอนนั้นความรู้สึกยังไง
ครับ
พอโดนแล้วความรู้สึกไง
รู้สึก แป้วไปแล้วครับ
โอ้นะมันแตกช่วงยกสำคัญด้วยนะ
ครับ
เสียดายเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะครับ
คาใจไหมเนี่ย
ก็ขาดใจนิดนึงครับแต่
อ๋อช่วงที่กรรมการแยกแล้วก็ให้คุณหมอตรวจบาดแผลตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างกลัวแพทย์จับไหม
กลัวครับ
มันขู่ผมบอก อย่าจับอย่าจับผมก็เลยไม่จับ
<laughs> กลัวเหมือนกันนะ
ครับ
เออเอาใหม่นะ
ครับ
โอ้ยวันนี้
ขอโทษ FC ด้วยครับ
เอาใหม่เอาใหม่เพชรมนตรีเอาใหม่นะคุณหมอ
ครับ
จังหวะที่ตรวจตอนนั้นเนี่ยแผลไม่นั่นใช่ไหมฮะ
แผลมันก็พูดถึงว่ามันก็ใหญ่นะเลือดมันก็ยังไหลอยู่แต่เห็นเขา
อ๋อ อ๋อ
หนึ่งเลือดไม่เข้าตา
อ๋อตรงนี้
อันที่สองเขาก็ยังมีแรงสู้อยู่
อืมอ๋อ
ยังมีอาวุธตอบโต้อยู่ก็เลย
ครับผมก็เลย
ก็ต้องให้โอกาสเขาครับ
ให้โอกาสอ๋อนี่ครับคุณหมอก็มีวิทยาของคุณหมออย่างนี้นะครับผมเย็บประมาณกี่เข็มครับคุณหมอ
ครับ ครับ โอ้ดูแล้วน่าจะ10ขึ้นนะ
10ขึ้นนะอ๋อเคยแตกไหมเนี่ยเมื่อเขาชกมวยมา
ยังไม่ได้ดูใกล้ๆนะ
แต่แทบทุกไฟเลยครับ
<laughs> แตกแทบทุกไฟ โอ้สูงสุดเท่าไหร่เคยแตกสูงสุดเท่าไหร่
31ครับ
31 เข็มที่ไหน
ครับ เวทีรังสิตเนี่ยครับ
ไม่ที่ไหนแตกที่ไหน
คิ้วเนี่ยครับ
อ๋อนี่ครับที่เห็นเนี่ย31 เข็มวันนี้คุณหมอบอกประมาณ10ขึ้นนะ
ครับ
ก็ยังน้อยลงเนาะ <laughs> โอเคเป็นกำลังใจให้น้องโอเค